เอาเลยครับผมวันนี้กลับมาพบ Sartin กันอีกครั้งเลยนะครับผมแล้ววันนี้เราอยู่ในเกมของ ROV แล้วผมได้ไปเก็บถ้วยมานะครับผมดูทาชิผมสีโคตรตึง แต่อันนี้ผมเล่นพลาดไปหน่อยไม่หน่อยอ่ะ ก็พลาดแหละแต่ว่าชนะได้นะครับผม มาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะมาดันแล้วนะครับจาก56ดาวมาดูกันดีกว่าว่าตานี้จะชนะหรือแพ้แล้วผมจะกดเล่นทุกเลนด้วยนะครับผมเพื่อเพิ่มความโหดความตึงนะครับ ตานี้ผมก็ได้กดเป็นทิปตัวน้อยตัวจ้อยมานะครับผมแล้วผมก็พิมพ์บอกเพื่อนว่าให้เพื่อนเล่นแวนหน่อยได้ไหมผมจะแบบดันป้อมดันเลนอะไรเงี้ย
คุณเป็นฝ่าย ROV
เราก็เข้ามากันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก่อนอื่นเราก็ซื้อของโรมไปก่อนเรายังไม่ขึ้นแท่นนะครับผมขออนุญาตเต้นโชว์ทีนึง ถ้าเต้นโคตรเท่ ขออนุญาตอมคลิปนะครับผม อุ้ย อมไม่หมดด้วยคลิปไม่เดินออก ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกลางกันหน่อยดีกว่า เราจะไปกลางแล้วก็น่าจะเดินล่างนิดหน่อยแล้วค่อยขึ้นไปช่วยเพื่อนเลนบนนะครับผมเปิดมาเราก็เต้นใต้ตูดโชว์ไปทีนึง
ทำลายศัตรูทั้งหมด
ต้นเกมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมแค่บวกๆตีๆฟาร์มๆ เดี๋ยวหลังเกมน่าจะมันนะครับ
ทำลายศัตรูทั้งหมด
แล้วเราก็อม creep หนีไม่ให้เขาตี creep ได้นะครับผม เดี๋ยวไป ดูป่าผมหน่อยดีกว่า ป่าผมฟาร์มจะเสร็จละ
หายไปแล้ว
ขออนุญาตอม creep นะครับผมแล้วป่าไม่ออกด้วย แล้วเลนกลางโหทีมผมต่อกันบ้าจัด เมดตัวนี้แบบตอดบ้าจัดเลยอะ อุ้ยแล้วมาจ้าโหดจัด เดี๋ยวผมลงไปรับ wave creep ให้เพื่อนดีกว่า ไม่งั้นเพื่อนน่าจะไม่รับแล้วนะครับ wave เพราะว่าเสี่ยงไป เราก็มารับ wave creep ให้เพื่อนเลยนะครับผม เดี๋ยวรับ wave creep เสร็จเดี๋ยวเราไปกลางกันดีกว่า เราจะไม่เคลียร์ creep นะครับผมปล่อยให้เพื่อนเขาเคลียร์ไป ทีมเราจะได้ไม่แบบไม่เสียตังค์ฟรีด้วยอะไรเงี้ย creep ต้อง2ตัว ตอนนี้ผมน่าจะออกเป็นล้างนะครับผม ล้างไม่ก็หิวเลือด ตอนนี้แวนอยู่ตัวเดียวโดดๆเดี๋ยวเรามาช่วยเพื่อนกันหน่อยดีกว่า นี่แน่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะจัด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 แล้วปลาผมมาแค่นั้นแน่ แล้วปลาผมมาผมบอกเลยปลาผมเก็บหมด ปลาผมเก็บหมด
เดียว
เยอะจัด
ไร้ค่าเช่นเธอ
นัวจัด ผมไม่โดนด้วยผมไม่โดนด้วยละบัก
การรักษาหุ่นเป็นเรื่องสำคัญมาก
เดี๋ยวเราไปดู carry กันหน่อยดีกว่านะครับผม ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรมาก เราช่วยเพื่อนเคลียร์ creep ดีกว่า เดี๋ยวเราไปเล่นตรงมังกรนะครับผม ไปเพื่อนได้เวลาฮีโร่ ด้วงเขาไม่กล้าเล่นนะครับตะกี้แบบถ้าด้วงเขาเล่นเขาน่าจะได้แล้ว เรามาช่วยแวนหน่อย โอ้โหแล้วมะนาวผมหมดปลาไม่โดนอีกแย่เลยจังหวะนี้แย่ ขอยัดปลาทีนึงปลาดักหน้าครับปลาดักอนาคต โอ้ยแล้วเขามากันเยอะจังอ่ะเรียบร้อยเลย เมดผม เพิ่มโลให้แวนหน่อยนี่แน่ แล้วเขาว้าไปทำไมตรงนั้นครับน่ะ
ของเราถูกโจมตี
โอ้ยเยอะจัดกลับบ้านดีกว่า ขออนุญาตเต้นทีนึงนะครับผม
โจมตี
ผมมาช่วยแล้วครับทุกคน เฮ้ยแล้วเมจคอนติเลยตอนแรกแบบผมกะว่าจะพลิกมาช่วยเลยเนี่ย ล้อเล่นล้อเล่นโหแล้วปลาผมโดนด้วย ตอนนี้เพื่อนน่าจะบวกกับตรงคอง แบบเมามัน อุ้ยแล้วป่าเราล้าได้ด้วยเอาเรื่องจัด
อมอะไรเข้าไปวะ
เราก็มาช่วยเพื่อนก่อนนะครับผมเราจะไม่ทิ้งเพื่อนไปไหน หรืออาจจะทิ้งก็ได้ ตอนนี้อุ้ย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 มีตัวอยู่ในพุ่มมีตัวอยู่ในพุ่ม โหแล้วเขาใส่ผมหมดงี้ขออนุญาตฟิกยัดขออนุญาตฟิกยัด เราเล่นไม่ฟิกหรอกเปลือง สวยจัด มาดูอินเขาคิดไงว่าเปิดแทงก่อน แล้วก็อมคีเพิ่มเลือดไปนะครับผมแล้วเวลาเราก็ตีป้อมต่อยป้อมเลยเราก็เต้นโชว์ไปหนึ่งทีผมว่าผมโดนเปิดนั่นไง
หายไปแล้ว
สวยเพื่อน เป็นไงมันเป็นแผนครับหลอกให้แบบศัตรูตายใจเปิดแล้วก่อนแล้วเวลาเราก็รอด เป็นไงเป็นแผน รอเล่นครับ เพื่อนน่าจะได้ผมละ ลดแรงมาแล้วลดแรงมาแล้วเดี๋ยวผมอมคีปโชว์แต่ขออนุญาตให้เพื่อนตีป้อมก่อน เดี๋ยวผมอันติแบบยัดคีปเลยแค่นั้นน่ะอันติยัดป้อม เดี๋ยวให้เพื่อนตีป้อมก่อนปึ๊บแล้วเราก็ยัดไป โหแล้วป้อม โหเพิ่ง5 นาทีเองป้อมแตกไป4ป้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวอมเพื่อนหนีก่อน แต่ผมว่าแวนไม่น่ารอดว่ะดูจากทรงแล้ว แย่แล้วแย่แล้วครับทุกคน ดูอินโอ้ แย่แย่จริง ปาช่วยผมด้วย ผมว่าผมโดนโอ้เฮือ วิ่งไปไม่ทัน ถือว่าคุ้มครับทุกคนขออนุญาตออกถอยก่อน มาครับขออนุญาตแก้มือทุกคนจะไม่เห็นผมพลาดเป็นรอบที่2แล้วอมโอกัวล่าออกเป็นไง ผมแบบคำนวณไว้หมดแล้วและฮิวให้แวน ไปเพื่อนผมว่าเราไหว ผมว่าเราไหวครับทุกคน ขออนุญาตฮิวให้เพื่อนนะ
ฝากดูแลป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มา เคลียร์บนกันหน่อยดีกว่า โหแล้วเพื่อนตีมังกร แล้วก็จะมายืนอยู่เฉยๆนะครับไม่เชื่อเพื่อนตี เดี๋ยวอมคลิปหน่อย แต่ไม่รู้ทำทำไมนะแต่อมคลิปไปก่อน อุ้ยแล้วเพื่อนจะเอาฟ้า โหแล้วเยอะจัด โอ้แย่เลยไฮโน่ผมแตกเดี๋ยวไปล่างกันหน่อยดีกว่า มาจ้าน่าจะยังไปไม่ไกล สวยจัดแวนแล้วแวนผมฟิกยัดแค่นั้นแน่แวนผมบิ๊กบู แวนผมโหจัดแวนผมดุแล้วผมอมแวนออก สวยจัดแล้วผมหิวเลือด แล้วผมวัดแล้วผมตามแล้วผมบ้าแล้วผมบ้าโอ้โหแล้ว เอลตู้อันติพอดีแล้วผมก็อมแวนออกผมพูดแล้วผมเนี่ยลิ้นรัวไปหมดแล้ว แต่ผมว่าน่าจะได้ป้อมอยู่ แต่ผมว่าน่าจะได้ป้อมแหละ โหแล้วคลิปเยอะจัดขออนุญาตอมฮิวเลือดนะ โอ้โหแล้วไอเราก็เด็กดื้อด้วยไงแล้วไม่ยอมกลับ ไอเราก็เด็กดื้อด้วยไงไม่ยอมกลับ โอ้ผมว่ามาจ้าไล่ กลับดีกว่าเพื่อน โอ้ย ดีนะกดทัน ตะกี้ผมคำนวณไว้หมดละ เดี๋ยวฮิวเลือดให้เพื่อนหน่อยดีกว่า ไปเพื่อนเล่นมังกรต่อ ตอนนี้คลิปเรายังสูงอยู่นะครับผมคลิปบนเราสูง แล้วเหมือนเพื่อนจะบวกกันหรือเปล่าอ๋อเคลียร์คลิป จะไปไหนเพื่อนจะไปไหนเพื่อนไปคลอง แล้วเราก็อมแล้วก็กิ้งไปคลองเลยดีกว่า อมคลิปเฉยๆอมเล่น ให้ฝั่งนู้นสับสนเล่นๆนะครับผมว่าอมไปทำไม โหแล้วเพื่อนผมนัวจัดแล้วเพื่อนผมโหจัดโหแล้วไล่โหจัด ตอนนี้บวกโคตรมันอ่ะ เดี๋ยวอมคลิปเพิ่มเลือดก่อน แล้วมาจ้าติมาพอดีด้วย โดนไปเพื่อน ดูอินครึ่งหลอดนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราอมคลิปเพิ่มเลือดหน่อย แล้วอมคลิปแบบเพิ่มเลือดแบบโอ้โหบ้าจัด ทุกคนเห็นเลือดผมบ้าแบบโอ้โหเลือดฮิวโคตรแรงอ่ะ โอ้โหฝั่งโน้นแบบเลือดโลตลอดเลย แล้วผมรับกระสุนเอลสูได้ไง โหเมดเราแบบแรงจัดเลยนะครับทุกคน แล้วแวนเราก็เล่นได้ด้วยต้นเกม ผมว่าน่าจะได้ป้อมอยู่มั้งเนี่ย เดี๋ยวพาแวนออกดีกว่านะครับเดี๋ยวพลาด ขอย้ายกลับบ้านก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวมาใหม่ โคแล้วได้ป้อมกลางอย่างนี้เรียบร้อยดิ ตัวโหดมาแล้วครับทุกคนผมบอกเลยตานี้ ไหวครับ แล้วฮิวเลือดให้แวน แวนผมซอยแล้วซอยไม่หยุดแล้วผมอมแล้วกิ้งใส่เอลตู้แล้วตอนนี้เหมือนจะพลาดแล้วหรือเปล่าพลาดแล้วแหละเรียบร้อยครับ GG ครับทุกคนหวานเจี๊ยบ ขอโทษครับสังคม อันนี้แวนเขางอนหรือเปล่าครับเขาอยู่ในป้อมอย่างเดียวเลย ขออนุญาตพามาตรงนี้นะครับผมเขาเดินไหมเนี่ย เดินเดินเดินนึกว่าไม่เดิน นึกว่างอนผมไปแล้วเรียบร้อย มาครับทุกคน โหแล้วเพื่อนบอกกันมาจ้าครึ่งหลอดนะครับผมตอนนี้ดูอินหลุดเดี่ยวหรือเปล่า เราเดินมาตรงนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาเอาป้อมล่างกันหน่อยดีกว่า ขออนุญาตอันติไปป้อมล่างโอ้โหเรียบร้อยเลยอดูอินมา โอ้โห เขามากันเต็มไปหมดเลยอะเขารู้ว่าทุกคน เขารู้ว่าโอ้โห อุ้ยผมว่าได้ป้อมอยู่เนี่ย ผมว่าได้ป้อมอยู่เนี่ยเดี๋ยวอมแวนออกก่อน เดี๋ยวแวนหาย อุ้ยแล้วได้ครับแล้วได้ป้อมสวยจัดโหคลิปโกล่ามันโกงยังวะ โอ้ย ทำไมมันโกงยังอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อน โอ้ยคลอง ไปคลองกันดีกว่าครับทุกคน เดี๋ยวอมคลิปออกหน่อยดีกว่า อมคลิปเล่นนะครับอมคลิปเล่นสวยครับเพื่อนได้คลองแล้ว โหซิปบอกค่ะเมื่อกี้อมอะไรเข้าไป มา ขออนุญาตอมคลิปอีกทีนึง อุ้ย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 ผมเห็นดวงป่าผมเห็นดวงป่า ขออนุญาตเต้นนะครับขออนุญาตเต้น โหแล้วโกล่าได้เอลซูอีกแล้ว ผมบอกเลยฝั่งนู้นน่ะเล่นยากจัด โอ้ยคีปมันไม่เดินอ่ะคีปมันไม่เดินมาเลนบนอ่ะ อุ้ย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 แย่แย่ ผมแย่แล้วผมแย่แล้วโอ้โหแล้วฟิกติดด้วยผมแย่จริง อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวยครับ มีเพื่อนมาช่วย โอ้โห ผมไปช่วยโกล่าดีกว่าวะ ผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้วนี่แน่ นี่นะครับ อุ้ยผมว่าได้ด้วยนะ เฮ้ยโหดจังอ่ะขออนุญาตเต้นโชว์ทีนึง เพื่อนโหดจังอ่ะ โหดเกินมนุษย์มนา จบเลยไหมครับเนี่ย อุ้ยผมว่าไหวป่ะผมว่าไหว2-2ผมว่าจบได้ครับทุกคน ผมว่าจบได้ นี่แน่ ยิงป้อมไปเพื่อน โอเคผมว่าจบไม่ได้ละมาเล่น โอ้โหอะไรคีไม่ตีอ่ะ เอื้อคีผมแตก ทีกี้ผมทำอะไรของผมวันนี้คีมันไม่ตีอ่ะบ้าจัด ผมว่าผมกลับไปรีมานาดีกว่ามานาก็จะหมดละอุ้ยแวนมา ผมวิ่งไปหาแวนดีกว่าเฮ้ยมาจ้ามาจ้ามาจ้านี่แน่ อมหลบก่อนนะครับผม โอ้ยเขามากันเยอะจัด เขามากันเยอะจัด ผมว่าถอยดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวเดี้ยงไม่งั้นเดี๋ยวเดี้ยงถอยละ ดูเลือดให้เพื่อนก่อนนะครับผมเผื่อจะมีการบวกกัน แต่ผมว่าไม่น่ามี ผมว่ากลับบ้านดีกว่านะครับทุกคน มาแล้วผมมาแล้วผมซิ่งมาแล้วครับเงี้ยเงี้ยเงี้ย เดี๋ยวผมต้องไปช่วยแวนก่อน นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ โอ้ย แย่เลย โอ้ยไม่แย่ไม่แย่ เมดผมมาเมดผมมาแค่นั้นแน่โดนโดนโดน โดนแน่โดนแน่โดนแน่ ผมคีบออกก่อน โอ้โห นี่แน่ นี่แน่ ผมว่าเราน่าจะดันบนได้ครับ โหแล้วเขามา อยากได้ป้อมมาอยากได้ป้อมอ่ะอยากได้ป้อม อยากได้ป้อมแล้วผมพลิกออกดีกว่าแล้วไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ แล้วเมื่อกี้ผมได้ก๊อตด้วยและได้เวลาสนุกแล้วครับทุกคน ขออนุญาตดมคีปก่อน แล้วก็เซตคีปไว้เลยนะครับผมเผื่อมีไฟใหญ่ <laughs> ผมเซตคีปไม่ได้แค่นี้คีปมันใหญ่จัดครับทุกคนเอ้ยคีปมันเดินไวจัดครับทุกคน มาผมว่าเราไหวครับ ผมว่าเซตนี้แน่เราไหว นี่แน่ ขออนุญาตลองคีปก่อน โอ้ผมว่ากลับไปตั้งหลักก่อนดีกว่า เดี๋ยวมาใหม่ แล้วมะนาวผมจะหมดแล้ว มาผมเอาจริงละอันนี้จบได้แน่นอนครับทุกคน ขอยับวิ่งไปช่วยเพื่อนก่อน ขอยับวิ่งไปช่วยเพื่อนก่อน มานี่มา โหแย่เลย แย่เลยทุกคน แย่แล้ว แย่แล้ว อุ้ยป่าผมเอาจัด โลให้เพื่อนป่าผมมาจัดโอ้ยแวนผมใกล้ตาย แวนผมใกล้ตาย แวนผมตายแล้ว บ้าจัด มานี่มา ถอยกันครับทุกคน แต่ผมว่าเราไหวคลิปเราสูงอยู่ ผมว่าเราไหว เอาล้อลอกไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จงมาเป็นอาหารของข้าซะ
โหเยอะจัดเยอะจัดเยอะจัดเพื่อนเยอะจัด เจนครับทุกคน แล้วผมอมคีบมา ผมมาแล้วไหวผมมาแล้วไหว มาแล้วเพื่อนเกิดหมดแล้ว แล้วเพื่อนเกิดหมดแล้วจังหวะสวน จังหวะสวน จังหวะสวน แล้วผมวิ่งไปคลองเลยแค่นั้นแหละเผื่อเขาตีกันอยู่ อ๋อเขาไม่ตี มาเพื่อนจบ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 เลยจบเลย จบเลยจบเลย มา
รักษาหุ่นเป็นเรื่อง
เดี๋ยวผมรอแวนก่อนนะครับผมรอแวนวิ่งมา หรือว่าผมจะอมเข้าไปเลยดี มา จบครับทุกคนจบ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  โอ้แย่เลยคลิปตายหมดเอ้ยเหลืออยู่ตัวนึงเอ้ยเหลืออยู่เซตนึงเลย มาผมว่าจบได้ผมว่าจบได้ โหแล้วอมเพื่อนไม่ทันเนี่ย แย่เลย มาครับทุกคนจบได้จบได้จบได้ จบได้จบได้ <laughs> โอ้โหอย่างโกงอ่ะ ตัวอะไรครับเนี่ยโคตรโกง ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่ดาวและปลอดภัย มาดูกันดีกว่าว่าผมจะบวกกี่ดาวนะครับผม มาแล้วซิปตัวตึงของผม แทบไม่ได้แตะเลยซิป ช่วงนี้แทบไม่ได้รวมเลย โห assist 24รับ damage เกือบ200,000นะครับได้ดาว2ดวง เอาเรื่องจัด ปึ๊บปึ๊บ58ดาวแล้ว ผมว่าซีซั่นนี้น่าจะถึง60อยู่ โอเคครับผมถ้างั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า